เออที่เราทราบหมดแล้วครับว่า พวกพระอรหันต์เนี่ยท่านมีสติสมบูรณ์แบบแม้กระทั่ง นอนหลับ ก็มีสติ แต่ผมอยากทราบว่า พวกเราปุถุชนธรรมดาโลกียชนเนี่ย เราจะทำสติ ให้ไว้เหมือนของพระอรหันต์ได้ไหมครับ จะทำยังไงทำได้ไหมครับ
ทำได้แต่เป็นพระอรหันต์ทำได้
แต่ว่าถ้าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์เราจะทำยังไง
ก็ทำไม่ได้
เพราะอะไรทำไม่ได้ครับพี่
ก็ไม่เป็นพระอรหันต์ไง
แต่มันก็ต้องมีเหตุอะไรสักอย่างพี่ลองอธิบายให้หน่อยละเอียดละออนิดนึง
เอาก็คุณธรรมของพระอรหันต์กับคนปกติมันต่างกันนะหลวงนะ
ครับ
จะให้สมบูรณ์เหมือนกันแล้วไม่ได้หรอก คนทั่วๆไปสติสมบูรณ์ ก็อีตอนที่ตัวเองเนี่ยกำลังสบายใจ มันถึงจะมีสติสมบูรณ์ แต่พอเราเริ่มอยากได้ขึ้นมาปั๊บสติเราก็ไม่สมบูรณ์แล้ว เพราะเราจะหยุดความอยากไม่ได้ ถูกไหมหลวงนะเวลามีเรื่องกระทบใจไม่ชอบใจก็หยุดใจเองไม่ได้ สติก็ไม่สมบูรณ์แล้ว มันก็ฟุ้งซ่านไป แต่ว่าเป็นพระอรหันต์ท่านเนี่ยเวลามีความโลภเกิดขึ้นมีความไม่ชอบใจเกิดขึ้นก็ดีมีความกระทบให้เกิดความหลงไหลอะไรก็ตามที สติของท่านสมบูรณ์เพราะท่านไม่มีเรื่องปรุงแต่งต่อไปแล้วไง ท่านหยุดของท่านได้ นี่คนธรรมดาหยุดไม่ได้มันก็เลยแตกต่างกันในผล ที่ตามมาว่าไม่ว่าช่วงเวลาไหนของพระอรหันต์ก็มีสติสมบูรณ์แบบตลอด คนปกติจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อจิตตอนนั้นมันว่างจากอารมณ์โลภโกรธแล้วก็หลงเท่านั้นนะ เช่นช่วงเวลาที่เธอทรงฌานสมาบัติ ช่วงเวลาที่จิตใจของเธอมีความโปร่งสบายยามที่เธอกำลังเป็นคนให้ อย่างนี้เป็นต้นนะมันถึงจะได้นอกนั้นไม่ได้ ไม่สมบูรณ์แบบ
แต่ว่าบางคนเขาบอกว่าเอ๊ะ ผมเป็นคน ตื่นง่ายจังมีแต่เสียงดังแคลกออกมาแล้วเดี๋ยวเขาตื่นแล้ว แสดงเขามี ฝึกสติไวใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกนะหูเยอะไป หูไวอย่างหูเยอะไป
แล้วถ้าเรา นอกจากที่พี่ว่าทำไม่ได้เราจะฝึกฌานสมาบัติอะไรไหมให้มัน เกิดมีความสมบูรณ์แล้วก็นอนน้อยหน่อยอะไรทำนองนี้มันจะได้ไวต่อการสิ่งทั้งหลายแหล่ที่เข้ามาจะทำได้ไหมครับ
ก็ถึงบอกว่าคำว่าสติสมบูรณ์เนี่ย หมายถึงว่าเวลานั้นอารมณ์โลภก็ดีโกรธของเธอก็ดีหลงของเธอก็ดีไม่มีกำลังเข้าไปยุ่งกับใจของเธอตอนนั้นได้ ตอนนั้นที่คนเราจะว่างจากอารมณ์ทั้งสามประการได้คือหนึ่งอยู่ในอารมณ์ของฌานสมาบัติ กำลังทรงสมาธิจิตอย่างน้อยก็ปฐมฌาน หรืออุปจารฌานเต็มขึ้นไป อย่างนี้เป็นต้นถูกไหมหลวงนะ อีกทีก็ต้องเป็นพระอริยสาวก ต้องเป็นพระอรหันต์เท่านั้น ถ้าไม่ถึงพระอรหันต์ฌานสมาบัติ ก็ยังไม่แน่นอนไง แม้พระอนาคามีก็ยังสามารถที่จะมีอารมณ์โลภโกรธหลงที่กวนใจท่านได้เพราะท่านยังเหลือมานะ ยังเหลืออารมณ์ฟุ้งในกุศล ยังเหลือความยึดมั่นหมายมั่นในรูปฌานอรูปฌาน ยังมีความคิดว่าสิ่งนี้คือความสุขยังพอใจยินดียังมีอยู่ มันยังมีสิ่งที่เป็นตัวดึงให้อารมณ์โลภโกรธหลงยังแสดงผลอยู่ได้ แต่เมื่อไรที่พระอนาคามีท่านทรงฌานสมาบัติทรงตัวเมื่อไหร่อารมณ์ทั้งสามประการมันก็ดับ ถูกไหมหลงนะเอาตอนนั้นสติก็สมบูรณ์ดี ในความสมบูรณ์ของจิตเนี่ยมันเป็นได้ทุกคนนะ แต่ว่าเธอจะทรงความเป็นผู้มีสติสมบูรณ์ทรงตัวได้ได้หรือไม่นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ในพระอรหันต์ท่านทรงตัวตลอดนี่ ท่านไม่ตกไม่เสื่อมเพราะท่านทรงตัวได้สติสมบูรณ์ด้วยปัญญา ไม่ได้ทรงตัวสติสมบูรณ์ด้วยสมาธิภาวนา มันต่างกัน พระอนาคามีจะทรงตัวสติสมบูรณ์ได้อาศัยอธิจิต พระโสดาบันจะมีสติสมบูรณ์เพราะอาศัยอธิศีล ถ้านอกจากนั้นมันไม่สามารถทรงตัวได้ถ้าเลยเรื่องของศีลปั๊บท่านก็ฟุ้งซ่าน พระโสดาบันนะอ้าวเลยศีลห้าเลยการบทสิบปุ๊บแล้วก็อันนี้ก็ฟุ้งได้แหละ สามารถจะโลภมากกว่า ในศีลก็ได้แต่มีกรอบของศีลบังคับอยู่สามารถจะโกรธก็ได้แต่กรอบของศีลก็บังคับอยู่ว่าเราไม่เกลียดเราไม่พยาบาทอาฆาตอย่างนี้เป็นต้นมันมีกรอบของมัน ในสติสมบูรณ์ของจิตใจของเราจะถึงระดับไหนเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าตอนนั้นของเรามันว่างอารมณ์ทั้งสามประการหรือเปล่า และว่างแล้วเนี่ยมันว่างเพราะเหตุอะไร อย่างคนธรรมดาทั่วๆไปมันว่างเพราะว่าเธอกำลังมีความสุข ความสุขมันมาให้ในใจของเธอกำลังอารมณ์สบายกำลังนอนเพลินสบายกำลังดูอะไรสบายใจมันมีช่วงนั้นหลงนะมันมีอยู่ นั้นช่วงที่ว่างมันว่างไปโดยสภาพของจิตที่ไม่ได้ฝึก มันจะเอาความทรงตัวบังคับอะไรไม่ได้เวลาจะนอนก็ดีหรือในกริยาอันใดก็ตามแต่ ถ้าหากมันจะเกิดอะไรขึ้นมาในความสติที่มันไม่สมบูรณ์มันสามารถจะเกิดอารมณ์โลภโกรธหลงได้ทุกเมื่อถูกไหมหลงนะ เกิดได้ มันต่างกับพระขีณาสพอยู่แล้วว่าพระขีณาสพยังไงก็เกิดไม่ได้เพราะว่าท่านทรงด้วยปัญญา
หลวงพี่พูดแสดงว่า พระโสดาบันเนี่ยก็ อาจจะมีสติในการนอนก็ได้ใช่ไหม ตื่นได้ง่ายรู้ มีความรู้สึก
ไอ้นี้มันแล้วแต่ร่างสังขารลงนะใครนอนเร็วตื่นช้าใครนอนช้าตื่นเร็วใครจะนอนเร็วตื่นเร็วใครจะนอนช้าตื่นช้า มันก็แล้วแต่สังขาร อย่างวัยผมในวัยหมาแล้ว นอนช้าตื่นเร็ว อย่างนี้ มันแล้วแต่สังขารลงนะ ถ้าเราวัยหนุ่มๆหน่อยก็ นอนเร็วตื่นเร็ว บางทีก็นอนเร็วตื่นช้า มันไม่แน่ แล้วเราจะฝึกให้ตื่นเมื่อไหร่มันก็ยังตื่นได้ตามที่จิตมันฝึกฝึกของมัน ตอนหลังเราก็มาใช้นาฬิกาปลุกถึงเวลาจะนอนก็หลับถึงเวลาตื่นมันก็ตื่นเองตรงเวลาเป๊ะไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกก็ยังได้เพราะสังขารของเรามันพร้อม ถูกไหมลงนะแต่ทั้งสังขารมันล่วงโรยไปมากๆเข้าสมองเราไม่เหมือนสมัยก่อนการ หมุนเวียนของในร่างกายของเราธาตุทั้งสี่มันประชุมกันมันย่ำแย่แล้วมันติดติดขัดขัดมันไม่เป็นดังใจเราไปแล้วมันก็ไม่สามารถบังคับได้ย้ายนอนหลับก็ไม่หลับ ย้ายมันตื่นมันก็ไม่ตื่น ที่ควรจะตื่นก็ไม่ตื่นที่ควรจะหลับก็ไม่หลับ มันตรงกันข้ามกันแบบนี้ในความสะดุ้งตื่นก็ดีแล้วเอาการที่เราจะนอนแล้วตื่นไวตื่นช้าแล้วมันปุ๊บปั๊บขึ้นมา มันไม่ได้หมายความว่า มันยุ่งเกี่ยวกับจิตแต่มันยุ่งเกี่ยวกับกาย แต่ตัวของกายมันเป็นเรื่องที่เป็นอย่างนี้แต่ส่วนของจิตผมก็พูดถึงว่าถ้าความสติของสมบูรณ์ของจิต
ครับ
มันจะเกิดก็แต่ว่ามันว่างอารมณ์ทั้งสามอย่างที่ว่าโลภโกรธหลงมันว่าง แต่มันจะว่างได้นานแค่ไหนว่างเพราะเหตุอะไรนั่นไปอีกเรื่องหนึ่ง มันก็ต้องแยกกันไป เอาคุณว่างเพราะคุณมีสมาธิ ในฌานโลกีเอาคุณก็ว่าง สติเขาสมบูรณ์นะหนงนะ แต่ถ้าสมาธิมันตกลงมาเมื่อไหร่อารมณ์สามประการก็โผล่ขึ้นมาเมื่อนั้น แต่ว่าสติก็เริ่มไม่สมบูรณ์แล้วเพราะอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสตัณหาแล้ว คำว่าสมบูรณ์และไม่สมบูรณ์ไม่ได้หมายความว่าเราเผลอ เราจะตีความแบบนี้ไม่ตรงนะ คำว่าสติสมบูรณ์กับไม่สมบูรณ์เขาวัดกันตรงที่ว่า เธอสามารถอยู่เหนืออำนาจกิเลสตัณหาอุปทานอกุศลกรรมของเธอได้หรือไม่ ต่างหาก ถ้าเธอไม่สามารถอยู่เหนือมันได้มันเกิดปุ๊บเธออยู่เหนือมันไม่ได้ เธอไม่สมบูรณ์ ถ้ามันเกิดปั๊บมันอยู่เหนือเธอได้อยู่เหนือมันได้แต่อยู่ในกรอบของคุณมีศีลเป็นปกติ คุณก็มีสติสมบูรณ์อยู่ในช่วงของอารมณ์แค่พระโสดาบัน เป็นอย่างนี้ แต่ถ้าคุณสามารถที่จะควบคุมจิตที่มันเกิดโลภโกรธหลงของคุณได้ด้วยอธิจิตของคุณ หมายว่าถ้ามีสมาธิปั๊บมันดับเลยทันทีหยุดทันทีเลยนะโลภหยุดโกรธหยุดหลงหยุดทันทีเลย อันนั้นเพราะว่าคุณทรงอธิจิตของคุณไว้ความเป็นพระอนาคามี หรือว่าถ้าคุณทรงอธิปัญญาคือมีปัญญาเข้าใจว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจนไม่มีเรื่องสงสัยลังเลแล้วนะ มันเป็นอย่างนี้เป็นปกติทุกอย่างไม่มีอะไรเลยที่ยุ่งเกี่ยวกับเราเราไม่ใช่มันมันไม่ใช่เราแล้วนะ อย่างนี้ไม่ว่าจะเกิดโลภโกรธโกรธเกิดหลงมาปุ๊บมันก็เกิดกระดับเกิดดับของมันเอง ปัญญามันคุมใจของมันปั๊บแสดงว่าสมบูรณ์ตลอดถูกไหมน้องนะ ความสมบูรณ์จึงมีในพระอรหันต์เท่านั้นที่สมบูรณ์ตลอดเวลา ความสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นในระยะเวลา ที่มันจำกัดคือเกิดจากการกดไว้ด้วยสมาธิก็ดีหรือว่าเกิดจากการที่มีสมาธิด้วยแล้วก็มีปัญญาด้วยก็ดี หรือกดมันไว้ด้วยกำลังของความเข้าใจในเรื่องของผลที่เกิดจากเหตุและผลอันมีกรรมเป็นต้น ด้วยการรู้ว่านี่เกิดจากปาณาติบาตนะนี่เกิดจากผลจากอทินนาทานของเราที่ทำมานะมันก็ทำให้ความโกรธมันก็ลดลงไปความหลงก็ลดลงไปความอยากได้ก็ลดลงไป มันก็ทำให้สติของเรากลับมา ถูกไหมล่ะเวลาเราฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ที่มันไม่สามารถยั้งใจได้มันก็เหมือนคนบ้าคลั่ง อดทนอะไรก็ไม่ได้จะเอาให้ได้จะเอาให้ได้ จะทำไม่ได้ จะด่าไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น นั้นคนที่อยู่ในอำนาจของเรื่องอารมณ์โลภโกรธหลงมันครอบงำจิตใจเขาจึงเรียกว่าเป็นบุคคลผู้มีสติไม่สมบูรณ์ แต่ไม่ได้ว่าเป็นบ้านะ ก็คนธรรมดานี่เนี่ย ไม่สมบูรณ์เพราะคุณไม่สามารถไปควบคุมอารมณ์เหล่านี้ให้อยู่ในร่องในรอยได้ จึงไม่สมบูรณ์
เมื่อกี้หลวงพี่พูดว่าอนาคามีเนี่ย ก็มีสมาธิ แล้วก็กด โลภกดหลงได้ก็มีสติสมบูรณ์ ทีนี้ถ้าอนาคามีเนี่ย ต้องนอนหลับครับ ต้องพักผ่อน เพราะฉะนั้น ตอนนอนหลับของอนาคามีเนี่ย สมาธิไม่มีก็ ก็สติก็พอตื่นขึ้นมา อะไรอะไรทำนองสติก็ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับจะตื่นมา กลางดึกเนี่ย
มันไม่ได้วัดกันที่กายหรอกนะ อะไรก็ตามแต่ในในเรื่องของจิตก็ส่วนของจิตไป เรื่องของกายก็ต้องแยกออกไปส่วนของกายไปเลยเอาสองอย่างมาปนกันไม่ได้ ไม่ได้หรอกนะ มันคนละคำตอบ และมันคนละเรื่องคนละเหตุการณ์คนคนละภาระที่มันเกิดขึ้นไม่เหมือนกัน การที่สติมันจะพร่องมันจะเผลอมันจะมีอะไรบางทีเอาสมองเราความจำเราความเสื่อมของสมองเรามันทำให้เราพร่องเราเผลอได้ จริงไหมล่ะ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของขันธ์ห้าคือร่างกายของเรามันเป็นอย่างนั้น แต่จิตมันมีมันเป็นผู้รู้นะหลงนะ มันรู้อาการที่มันเกิดขึ้นตลอดพอมันรู้ปั๊บมันจะมีอะไรไปคุมล่ะ ถ้าคนเป็นพระโสดาบันเขาจึงคุมด้วยศีลของเขาคืออธิศีลคุมได้ ผมจะพูดอย่างนี้ ถ้าคนที่มีจิตทรงอธิจิตได้คือทรงสมาธิจิตมั่นคงดีมีปัญญาครอบงำจิตใจของท่านได้ในขณะที่สมาธิมันถึงแล้วนะทรงฌานสี่แล้วก็มีปัญญาเฉลียวฉลาดแจ่มแจ้งในการแยกแยะว่านี่เราไม่ใช่เราได้อย่างแจ่มแจ้งแล้วนั่นแหละเขาจึงจะคุมมันได้ ต่อให้ร่างกายมันจะเผลอยังไงจะเกิดอะไรขึ้นมาปั๊บ สติตัวนี้เขาก็คุมเรื่องนี้ได้ทุกเวลาไม่งั้นจะกล่าวได้ว่าเป็นผลหรือ ถ้ายังไม่ถึงผลก็คุมไม่ได้ทุกเวลาหรอกนะไม่ว่าจะยามตื่นมาจะเป็นยังไงจะเผลอแบบไหนจะจำอะไรไม่ได้เดี๋ยวจะจำได้เล็กน้อยจะเผลอคิดเผลอรู้อะไรก็ตามแต่จะทั้งหมดไม่ว่าจะเกิดเพราะสังขารยังไงก็ตาม มันไม่ได้ทำให้ผู้รู้อย่างผู้ทรงดีแล้วเนี่ยมันเสื่อม ไม่เสื่อมนะน้องนะ
สรุปแล้วพระอรหันต์ เป็นพวกเดียวที่ทำได้อย่างนี้ใช่ไหมสติสมบูรณ์
เป็นเป็นจำพวกเดียวที่สามารถทรงสติสมบูรณ์ได้ตลอดเวลา
อนาคามีก็ไม่ได้
ยังไม่ได้
อ่าเข้าใจ
ยังเผลอให้เกิดกิเลสได้
ครับครับ ผมก็เคยถามมาแล้วเรื่องนี้แต่ว่ามัน ก็นานมาแล้วของพระอรหันต์เนี่ย ที่สติสมบูรณ์แบบแสดงว่า ท่านมีสมาธิ ฌานสี่แม้กระทั่งที่ท่านนอนหลับก็ยังมีฌานสี่ตลอดเวลา
ไม่เกี่ยวเลย พระอรหันต์ไม่ได้เอาสายฌานสมาบัติเป็นตัวควบคุมสติสัมปชัญญะ พระอรหันต์ใช้ปัญญาควบคุมสติสัมปชัญญะ นั้นตัวปัญญาไม่จำเป็นต้องใช้สมาธิถึงฌานสี่ในตรงนั้น เพียงแต่ผลของการที่ปัญญามันสามารถมีกำลังเท่ากับฌานสี่ต่างหาก
อืม
อืมนั่นถือว่าตัดขาดได้ไงแยกออกจากกันขาดคำว่าฌานสี่คือมันแยกออกจากกันเด็ดขาดมันเป็นอารมณ์เดียว ที่เรียกกำลังของฌานสี่ ปัญญามันสามารถทำให้เกิดอาการอย่างนี้ขึ้นมาได้คือแยกออกจากกันเด็ดขาด แล้วก็เป็นอารมณ์เดียวมันจึงเป็นญาเป็นปัญญาที่ทรงฌานสี่ อืมแต่ตัวปัญญาจริงๆมันไม่ได้เป็นกำลังแบบฌานสี่นะน้องนะก็ปกติ อารมณ์ปกติธรรมดานี่แหละไม่ต้องอะไรร่างกายจะเป็นไงก็ช่างมันเถอะ มันจะรู้ตัวลืมบ้างเพ้อบ้างจำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างร่างกายมันจะแปรปรวนยังไงมันจะเพ้อของมันยังไงก็เรื่องของมันเป็นไร ไม่ได้หมายความว่า ความรู้อย่างยิ่งของท่านคือตัวปัญญาเข้าใจขันธ์ห้าแล้วมันจะเสื่อม มันก็ไม่เสื่อม เหมือนหลวงพ่ออัสสชิ ที่ท่านคิดว่าความเป็นพระอรหันต์ของท่านเสื่อมเพราะว่าสังขารร่างกายมันทำให้ท่านระลึกไม่ได้เหมือนเดิม แล้วตอนนั้นท่านเป็นพระอรหันต์รุ่นแรกใช่ไหมล่ะเออความรู้ของท่านยังฟัง จากพระพุทธเจ้ายังไม่ได้มากเท่าไหร่ นั่นก็เลยเข้าใจว่าความดีท่านเสื่อม จึงต้องทูลขอพระพุทธเจ้าทรงเมตตามา ถาม
แต่นั้นพี่ซ้ำอีกไงพี่ พระอรหันต์เนี่ยที่มีปัญญาเนี่ย ที่ท่านนอนอย่างคืนท่านนึกถึงเรื่องอะไรครับที่มีปัญญาตลอดเวลาที่เกิดมาเนี่ย
คิดอยู่เรื่องเดียวคิดครั้งเดียวคิดวันจบกิจวันเดียว นอกนั้นไม่ต้องคิดเพื่อการเข้าใจอะไรอีก วันจบกิจคือวันที่เข้าใจว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา เราไม่มีอะไรมันมันไม่มีอะไรในเรา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทุกวันก็ไม่จำเป็นต้องตามและนึกถึงสิ่งนี้อีกต่อไป มันจะเป็นของมันเองโดยปกติเลย พอมีอะไรเกิดขึ้นในอารมณ์โลภปุ๊บมันก็เท่านี้ไม่มีอะไร โกรธปุ๊บไม่มีอะไรหลงปั๊บไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราคือมันรู้ตั้งแต่ตอนวันจบกิจแล้วไง เวลามันจะเกิดอะไรปุ๊บคำตอบก็คือคำตอบเดียวความเข้าใจก็มีอยู่เรื่องเดียว มันเป็นเอกคตาเลยเป็นอารมณ์เดียวเป็นเรื่องเดียวเป็นสิ่งเดียวที่เห็นชัดกระจ่างอยู่อย่างเดียว ไม่ต้องมีเหตุผลอย่างนั้นไม่ต้องมาเหตุผลอย่างนี้มาคอยช่วยให้ใจเคลียร์ให้มันออกจากอารมณ์ชั่วทั้งสามประการไม่ต้อง เพราะมันจบตั้งแต่วันนั้นแล้ววันจบกิจแล้ว
ถ้าสรุปแล้วก็คนธรรมดาเราก็คิดว่า พระอรหันต์นี่แหม ไม่ได้พักผ่อนเลยมีปัญญาออกมาตลอดเวลา ก็ไม่ได้พักผ่อนเลยใช่ไหม
อืม เหนื่อยตายนี่ แต่เป็นอรหันต์ไม่พักผ่อนไม่เป็นดีกว่ามั้ง ตะบันคิดอยู่ทุกวันทุกปีทุกวันทุกลมหายใจเข้าออกไม่ต้องทำอะไรกินมั้งหนุ่มนะ
ผมผมถาม หมายความว่าเนี่ย ถามคำถามที่ใช้ไม่ได้ยังผิดใช่ไหม
ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ เพราะว่าพวกนี้ของเขาคงอยากจะรู้ไม่อย่างหลวงน้านี่แหละ
แล้วหลวงพี่ตอบอีกสักนิดเดียวว่าทำไม
เอาตังค์มาดิ เอาฟรีได้ไงวะโถ ฝ่ายจะเข้าใจนี่ยากนะ มัน อาการของจิตเนี่ยเวลามันทรงแล้วคือคำว่าทรงเนี่ยคือมันไม่มีอะไรที่จะทำให้กลับไปอย่างเป็นอย่างเดิม ความเป็นอย่างเดิมไม่มี สมัยเมื่อสิบแปดปีที่แล้วเนี่ยผ่านมาเมื่อวานนี้ เมื่อสิบเจ็ดตุลานี่ วันที่เราเดินแล้วก็หยุดอยู่หน้ากุฏิแล้วเนี่ย เราทบทวนมาก่อนนั้นประมาณเกือบสิบวัน อยากรู้อยู่อย่างเรื่องเดียวว่าตกลงจิตเป็นเราเป็นของเราจริงๆหรือเปล่าวะแค่นั้นไม่ต้องการรู้เรื่องอื่น ร่างกายนี้ไม่ต้องไปคิดกันแล้วเพราะว่ามันไม่มีอะไรปฏิเสธได้ว่าไม่ใช่เราแน่นอน มันแค่ธาตุสี่ประชุมกันมันไม่มีอะไรเลยดูไม่ได้เลยมันตรงไหนเป็นเราเป็นของเรา ถ้ามันเป็นเราเป็นของเราเราคงซวยมากเลยว่าของเรามันมันทำไมมัน แย่ขนาดนี้ว่างั้นเถอะนะไม่ใช่แล้วไม่ใช่ก็ไม่คิด ไม่ต้องไปกลับไปคิดไม่ต้องไปทบทวนเรื่องคิดอย่างนี้ตัดไปได้เลยอยากรู้เรื่องเรื่องเดียวว่าจิตเป็นเราจริงหรือเปล่าเท่านั้น ก่อนหน้าจะถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาเนี่ยผมคิดประมาณเกือบสิบวัน เรื่องเดียวเท่านั้น แต่ไม่ได้คิดทั้งวันนะ อารมณ์สบายก็คิดแต่จิตมันก็จะจดจ่ออยากรู้เรื่องนี้เนี่ยมันอยากรู้เรื่องเดียวมันเรื่องอื่นไม่อยากรู้แล้ว อะไรวะมันใช่เราตรงไหนไม่ใช่เราตรงไหน ทำไมจิตใช่เราจริงทำไมเราบังคับไม่ได้มันไม่เป็นดังใจเราวะตกลงมันเป็นเราของเราจริงหรือเปล่าวะทำไมหลวงพ่อว่าจิตเป็นเราทำไมไอ้ตอนเป็นอยู่กับเรามันไม่เหมือนเราเลยวะอะไรอย่างเงี้ยนะคือไอ้ปัญหาของเราก็ถามตัวเอง มันต้องการคำตอบ แต่มันยังไม่รู้ว่าคำตอบมันอยู่ที่ไหน จนคืนตีสามของวันที่สิบเจ็ด แล้วก็เดินออกจากกุฏิเดินจงกรมทุกวันทุกคืนอยู่แล้วก็เดินหยุดตรงหน้ากุฏิออกไปหน่อยก็ยืน มันก็พรวดขึ้นมาเฉยๆเออ มันเท่านี้เองหรือเท่านี้เองหรือหมายความว่า ความรู้คือผู้รู้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับสิ่งที่แปรปรวนไปตามจิตที่มันเป็นเป็นไปตามจริยาของมัน จิตมันมีสภาพที่จำมันก็แสดงจริยาของที่เกิดอาการที่มันเคยจำของมันมา เรื่องที่มันจำมามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับจิตมาในการก่อน จิตไม่ได้มีอะไรตั้งแต่ต้นมันมีแต่เรื่องที่มันผ่านมาแล้วมันก็จำของมันมา จำของมันมามันก็มีชอบใจไม่ชอบใจมันมันชอบใจมันก็ยึดของมันไว้มันไม่ชอบใจมันก็ยึดอีกว่านี่กูไม่ชอบ มันเจออีกมันก็คิดอย่างเดิมมีของใหม่ถ้ามันถูกใจมันก็ยึดใหม่อะไรไปเรื่อยๆไป คือว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนในสิ่งที่มันเคยชอบเคยไม่ชอบมันเปลี่ยนมันไปเรื่อยๆ นานๆไปจนกว่าจะเจอของชอบใจจริงๆคือจะไม่ไม่เปลี่ยนใจแล้วแต่ก็น้อยนักที่มีของชอบใจที่เราไม่เปลี่ยน นอกนั้นเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเดี๋ยวชอบเดี๋ยวไม่ชอบเดี๋ยวชอบเดี๋ยวไม่ชอบแล้วแต่มันถูกใจไม่ถูกใจแต่มันก็จำของมันไปเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในจิตของเราเป็นสภาพจำมันลบล้างออกไปไม่ได้ แต่ผู้รู้ที่ลุ่มลึกอยู่ภายในจิตมันเห็นอาการของจิตอย่างนี้ตลอดเวลา เวลามันสิ่งเกิดขึ้นมาในใจของเราเราจึงอยากจะบังคับไอ้สิ่งที่มันเกิดภายในจิตของเราให้สงบ เรายังไม่อยากให้สิ่งที่เป็นความชั่วอย่างนี้มันผุดขึ้นมาความไม่ชอบใจจงหยุดเสียความชอบใจสิ่งนี้ไม่เอาเอาชอบใจอย่างนี้แทน เราทำไม่ได้สักอย่าง พอเราทำไม่ได้เราคิดว่าเอ้นี่มันมันจิตเป็นของกูได้ยังไงเพราะว่าขณะมันอยู่ในเราเรายังเอาเอามันไม่ได้เลย ตอนก่อนที่เราจะเข้าใจนะ พอเราเข้าใจผุดขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่นี่หว่านี่เป็นธรรมดา จิตมันมีสภาพจำมันก็มีเรื่องที่จดจำในของมันเป็นธรรมดาจริงๆมันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีมันมีแต่ธรรมที่ว่างเปล่า สิ่งที่มันไม่ว่างเปล่ามันเป็นธรรมที่เกิดดับที่มันปรากฏในขณะที่จิตไปผัสสะเฉยๆมันรับรู้อะไรมันก็ไปรับรู้สิ่งที่เกิดดับเกิดดับเกิดดับแล้วมันก็จำสิ่งที่เกิดดับเท่านั้น มันไม่ได้จำสิ่งที่มีอยู่ในใจล้วนๆของมันเลยเพราะในใจล้วนๆของมันน่ะมันไม่มีอะไรที่ควรต้องจำเพราะผู้รู้ไม่จำเป็นจะต้องอาศัยสิ่งที่เป็นการเกิดการดับสิ่งนี้เพื่อให้จิตของมันเป็นสุข เมื่อไรที่เราไม่สนใจการเกิดการดับเราจะรู้สึกว่าความสุขมันเกิดขึ้น อ่าอย่างเวลาเธอทำสมาธิเรื่องเกิดเรื่องดับอื่นๆเธอก็ทิ้งมันไป จิตของเธอก็จะอยู่เฉพาะ สิ่งที่เธอตั้งนิมิตในการภาวนา ตอนนั้นการเกิดการดับทั้งหมดภายนอกเธอเนี่ยไม่สนใจแล้ว ใครจะเป็นยังไงใครจะอะไรอยากได้อะไรเธอทิ้งหมดเลยมันจะเกิดจะดับไงไม่สนใจนะ สนใจแต่สมาธิมันถึงห่างออกมาได้ ตอนนั้นจิตจะเป็นของเธอ อยู่ในการควบคุมของเธอได้ พอเธอสมาธิเธอหายออกไปลดลงมาปุ๊บการเกิดการดับก็ผุดขึ้นใหม่ ของจิตนะภายในจิตก็เกิดการดับกันเกิดการดับในความอารมณ์ที่เธอชอบใจไม่ชอบใจเกิดสิ่งต่างๆที่เธออยากนั่นไม่อยากนั่นไม่อยากนี่นะก็แล้วแต่เธอนะในอารมณ์ที่มันคาอยู่ในอำนาจกิเลสตัณหามันก็ผุดอยู่ตลอดเวลาของมันเกิดเกิดดับดับ เป็นอยู่อย่างนี้เป็นปกติไม่มีทางเอาอะไรออกไปได้ แต่ผู้รู้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจากจิตมันไม่ใช่จิต มันไม่มีในจิตจิตไม่มีในมัน มันเป็นของมันในระหว่างระหว่างที่จิตไปไปไปสัมผัสเฉยๆเพียงแต่จิตมันมีสภาพจำมันจึงปรากฏเหมือนกับสิ่งนี้มันมีอยู่ในจิตจริงๆมันไม่มีในจิต แต่จิตแค่จำมันเข้ามาไว้ในจิตเฉยๆ สิ่งเหล่านี้มันอยู่นอกจิต อ้าวฉันจำได้เธอเกลียดฉัน เธออยู่นอกจิตฉันไหมล่ะ เธอก็อยู่นอกจิตฉันแต่ฉันกลับจำในสิ่งที่ฉันไม่ชอบเธอเอาไว้ในจิตฉัน แต่ตัวของเธอก็อยู่นอกจิตฉันนะ และสิ่งที่ฉันจำขึ้นมาในใจของฉันที่เคยไม่เคยมีอะไรจำมาก่อนเอาเรื่องที่อยู่ข้างนอกเอามาใส่ไว้ในใจของฉันเฉยๆแล้วเรื่องเรื่องที่อยู่ข้างนอกเนี่ยอย่างตัวเธอก็ดีเรื่องราวต่างๆก็ทีมันก็เป็นสิ่งที่เกิดแล้วก็ดับ มันไม่มีอะไรอยู่จริงไง แต่เราเอาสิ่งเนี้ยมาเก็บไว้ในใจเราแล้วก็เกิดอะไรความโลภความโกรธความหลงคาในใจของเรามาเป็นอารมณ์ อยู่อย่างเงี้ยมันหมกมุ่นในใจของเรามานานพอไม่ในใจเรามานานเราก็ทึกทักว่าเนี่ยมันเป็นของเรา เพราะมันอยู่ในใจเราไง ไอ้การที่จิตมันจำในสิ่งที่ไม่ใช่ของเรามาก่อนแล้วก็เก็บเอาไว้ในใจจนเธอยึดว่านี่เป็นเราเป็นของเราไปแล้วไง เธอก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะจิตของเธอได้เลยเพราะสิ่งเหล่านี้เหมือนกับว่าเธอต่อสู้เท่าไหร่ก็แพ้ตลอด เธอมีสมาธิก็แค่กดมันชั่วขณะเวลา เดี๋ยวสมาธิหาย โลภเกิดโกรธเกิดหลงเกิดอีกแล้ว แล้วจะดับมันได้ยังไง มันดับไม่ได้ที่มันดับไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีทางดับได้เลยจิตมันเก็บเรื่องราวเอาไว้ในตัวของมันเองทั้งทั้งเรื่องราวที่เก็บมันไม่มีอยู่จริง ไม่มีเป็นเขาไม่มีเป็นเราไม่มีเรื่องอะไรเลยมันเป็นความว่างเปล่าทั้งเรื่องที่เกิดแล้วเก็บเรื่องที่มันเป็นความว่างเปล่าเอาไว้ในใจแล้วก็สร้างเรื่องขึ้นมาในความว่างเปล่าของตัวเองอีกต่างหาก และเรื่องที่เกิดในใจของตัวเองก็เป็นการเกิดดับเกิดดับของมันโดยที่ไม่สามารถบังคับอะไรได้ ฝืนมันไม่ได้ไม่เป็นดังใจเราเลยไอ้ที่เกิดในดับในจิตของเราทั้งหมดเนี่ย พอมันแยกระหว่างรู้กับจิตรู้กับจิตออกจากกันว่าเอารู้ก็คือผู้รู้คือเราจิตก็เป็นสมบัติของเราที่มีสภาพจำอย่างนี้ สิ่งที่เกิดมโนภาพในจิตของเราที่เกิดอารมณ์ชั่วทั้งหมดมันไม่เคยมีกับเราในการก่อนมันจึงไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไง มันก็ขาด มันขาดจากความหมดสงสัยว่าเออไม่มีอะไรเว้ย ทุกอย่างเหมือนเราเดินออกไปจากนอกบ้านเราเรื่องก็ไปเจอเรื่องราวแล้วมากมายไม่มีสาระไม่มีแก่นสาร ไม่มีอะไรเป็นสุขไม่มีอะไรเรื่องจริง แล้วเดินกลับบ้านใหม่ กลับมาพักในบ้านดีกว่าสบายใจกว่าตั้งเยอะ ไม่ต้องดีดดิ้นไปหาอะไรข้างนอกวุ่นวายใครก็ว่าดีว่างามไม่มีอะไรแล้วที่เราสงสัยว่ามันมีอยู่จริง ทุกอย่างข้างนอกมีแต่การเกิดการดับการเกิดแล้วก็การดับเท่านั้นเป็นอนิจจังหมดธรรมเหล่านี้จะเป็นอนัตตาไงหลงนะไม่เป็นอัตตา พอธรรมที่เป็นอนัตตากลับดึงเอาไว้ในใจของเราด้วยด้วยจิตมีสภาพจำ ไอ้เรื่องที่อยู่ในใจของเราก็เป็นอนัตตาไปด้วย เออแต่เรากลับถือว่ามันเป็นอัตตาคือตัวเราไง พอเป็นตัวเราปุ๊บเธอก็จะมาหักล้างไอ้สิ่งที่ไม่ชอบใจที่มันขึ้นในใจของเราขึ้นมา ไอ้นี่ไม่ดีว่ะนี่คิดไม่ดีว่ะไอ้นั่นไม่ดีว่ะเธอก็ต้องคอยเคลียร์ของเธอตลอดเวลา เป็นภาระเป็นกิจที่ต้องทำต่อไปเพราะไม่สามารถแยกว่าไอ้นี่ไม่ใช่เรานะ มันเป็นการเกิดการดับของมันโดยธรรมดาสักแต่ว่ารู้อยู่เถอะว่าสิ่งนี้เกิดดับเป็นธรรมดาไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรามันเป็นเหมือนกับธรรมที่ว่างแล้ว ตั้งแต่ต้นมันก็ว่าง มาอยู่ในใจมันก็ว่าง จิตดั้งเดิมมันก็ว่าง ธรรมอันว่างอย่างยิ่งมันจึงเป็นสมบัติของผู้รู้ที่เห็นอยู่ว่าจริงๆเรามีแต่ธรรมที่ว่างอย่างยิ่งเท่านั้นที่เป็นเราเป็นของของเรานอกนั้นไม่มีอะไรแต่อย่าลืมว่ามันไม่มีอะไรแต่จริยาที่มันเจออย่างนี้เห็นอย่างนี้มันไม่สามารถที่จะไปปฏิเสธความเป็นของมันได้เนี่ย มันก็เกิดขึ้นดับเกิดดับเกิดดับข้างนอกก็เกิดดับข้างในก็เกิดดับ แต่ผู้รู้ก็ไม่สนใจการเกิดและก็การดับ
ก็คือ ผู้รู้คือสตินั่นเองนะ
ก็สติสมบูรณ์อย่างนะ
ครับเข้าใจ
พอสติมันสมบูรณ์ขึ้นมาปั๊บมันจึงไม่มีนะจิตจะไปสนใจไอ้สิ่งนี้โลภปุ๊บก็ดับปั๊บ
ครับ
โกรธปุ๊บก็ดับปั๊บหลงปุ๊บก็ดับปั๊บเพราะว่าไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา พอมันเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรพอมันไม่มีอะไรที่มานั่งสงสัยหมอ มันก็เหมือนคนปกติธรรมดา ไม่เห็นมีอะไรวิเศษไปจากสิ่งที่เคยเป็นก่อนหน้านั้นเลย ผมเคยคิดยังไงก็คิดอย่างนั้นผมเคยอยากยังไงก็อยากอย่างนั้นผมไม่ชอบใจอะไรก็ยังไม่ชอบใจอย่างนั้นก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไปตรงไหนเลย ไม่มีเปลี่ยนนะนงนะ สิ่งที่เปลี่ยนอยู่อย่างเดียวคือสติของเราที่มันสามารถทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่เคยเกิดในใจเราอย่างนี้ มันไม่ทำให้เราไปกังวลกับมันเลย ไม่กังวลต่ออำนาจของความโลภไม่กังวลต่ออำนาจของความโกรธไม่กังวลต่ออำนาจของความหลงไหลที่เราเคยหลงมันดีนี่ไม่ดีนี่ชอบใจนี่ไม่ชอบใจนะ มันไม่มีเกิดปุ๊บก็ดับเกิดปุ๊บก็ดับไปเกิดก็เกิดมันไปช่างหัวมันไปเลย ลงท้ายก็ไม่สนใจมันเลย สักแต่ว่าไปอย่างนั้น ก็เล่นไปอย่างนั้นปล่อยมันอย่างนั้นสนุกไปอย่างนั้นด่าก็ด่าไปอย่างนั้น ก็ว่าไปโมโหก็โมโหกันไปอย่างนั้น เอาเอาให้แบบเต็มเต็มเลยไม่ต้องโมโหเล่นๆหรอกโมโหเล่นๆเปลืองเวลา เดี๋ยวไม่ได้ถ้วยทอง
ครับครับเข้าใจ
เออ